โอม อมราอมฤตการบดี ศรีปรมชญานวตี มหาสัตปูรณา จมัตการวิทายินี มหาก รุณาปูรณา สหโลกภูมิสฤทธิตรี ทิพยมสริสตาปานกยาตรี กาลอธิชาปานกยาตรี เทวีสัจเศรษฐปูรณาอัสติ สุภพุทธวิชยปริยตาสมฤทธิประดา ปงนันนันทะอคิลประสิทธิ์ประดา สรวกาลสรวโลกะสรวายมสันติ สุขิตายินี สรวหฤสถาเทวี นิยัมสวามทวามปุณะปุณะจะสรวทา สถา ตวะประสาธรรมพเตวันทามเหยชามเหมฤตยูชันมพันธนาโมสายะมเห นูตนายกายะมเห โอมสีอมตการสอรีชัยยะนมัสการ ขอนมัสการพระแม่มตการเทวีผู้ทรงปัญญาเป็นเลิศผู้ทรงพลังอำนาจจงหาสารผู้ประทานปาฏิหาริย์ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาอันล้ำลึก พระองค์รวมสร้างพระภูมิภูมิทรงเป็นผู้สร้างมิติ ผู้ควบคุมมิติและผู้เดินทางข้ามมิติศักดิ์สิทธิ์ ทรงเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลาผู้ควบคุมกาลเวลาและผู้เดินทางข้ามกาลเวลา พระแม่ทรงเป็นความจริงอันเป็นเลิศที่สมบูรณ์แบบผู้ประทานสิริมงคล ปัญญาชัยชนะความเป็นที่รักความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมบูรณ์และความสำเร็จทั้งปวง ผู้สร้างความสุขสันติในทุกกาลเวลาทุกทุกมิติเทวีผู้สถิตในใจของทุกคนเราสรรเสริญท่านตลอดมาอีกครั้งและตลอดไปขอกราบวิงวอนให้เราได้รับพรจากพระองค์ท่านอยู่เสมอเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งชีวิตและเดินทางครั้งใหม่ โอมขอนมัสการสรรเสริญพระมตการเทวีเจ้ากาลเวลาผู้ทรงเป็นนิรันดร์